คุณเอกคะ
ครับ
เนี่ยค่ะผลผลิตทุเรียนปีนี้ถือว่าประทับใจไหมคะ
ประทับใจครับปีนี้
อืมประทับใจยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึง
เพราะ เพราะปีที่แล้วผมตัดทีหลังเขานะ
อืม
ตัด ประมาณกลางเดือนพฤษภา
อืม
เขาย้ายลงใต้หมดแล้ว
อ๋อ
ผมตัดเนี่ย
คือคนมันหมดรุ่นของของทุเรียน
หมดของเขาแล้ว
อืม
เมืองตราดไปแล้ว
ครับ
ทำช้าได้ผลผลิตช้ากว่าเขาแต่ปีนี้เป็นไงคะ
อ๋อ ช้า
ปีนี้มันออกพร้อมเขาไง
ที่ โอ
โอ้ อ้อกทันเขาแล้ว
ครับ
คิดว่าเป็นเพราะอะไรคะถึงได้มีผลผลิตพร้อมกับสวนสวนอื่นๆเขา
ยา เพราะใช้ยานี่แหละครับ
อ๋อ
My Power Set นะคะ
ครับ
My Power Set ของบริษัท พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้า ใช้มาแล้วกี่ปีนะคะ
ผมใช้สามปีแล้วครับ
สามปีแล้ว
สามปีแล้วอืม
อ่ามันก็ค่อยๆต้นค่อยๆฟื้นใช่ไหมคะมาดาม
ใช่ค่อยสมบูรณ์อืมค่ะ
อืมสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็เลยทำให้มีผลผลิตที่ได้ทันกับสวนอื่น
ใช่
ใช่ไหมคะ
แล้วได้ข่าวว่าช่วยลดต้นทุนด้วยใช่ไหมคะ
ลด ลดครับ
จากที่เคยใช้
เพราะปีที่แล้วผมลงทุนไปสามแสน
สามแสน
สามแสน
ค่ะ
หน่อย
อ่า
เออปีก่อนๆอ่าแต่พอมาใช้
ๆครับ ปีนี้ ปีนี้เหลือแสนแสนต้นๆแสน
โอ้
แสน
แสน
โห
ต้น
หนึ่ง
แสน
ต้นจากสามแสนเหลือแสนเดียว
แสนต้นอ้าว
โอ้โหนี่ลดลงมาแบบว่า
ยอดจริงๆลดต้นทุนนะคะ
เดือน
ใช่
ลดต้นทุนลงมาได้มากเลย
ได้เอ่อได้มีเงินเก็บอยู่ในกระเป๋าเลยนะไม่ไปไหนเลยอีกสองแสนใช่ไหมโอ้
อ่า ใช่ ใช่ ต้นทุนก็ลดแถมผลผลิตก็เพิ่มขึ้นด้วย
เพิ่มด้วยใช่เพราะ
ต้นไม้ก็สมบูรณ์โอ้โห
เพราะว่าปีนี้นี่โอ้โหขอบอกว่าดกมากๆเลยค่ะสวนของคุณสาธิตเนี่ยนะคะแบบดก
ใช่ ใช่ใช่ใช่
มากๆเลย
ค่ะก็คือเข้ามานี่มีความเปลี่ยนแปลงแตกต่างจากที่เราเคย
เปลี่ยนใบก็เขียวเข้ม
เคยเข้ามาครั้งแรกอืม
สมบูรณ์มากเลย นะคะ
ค่ะ
นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้คุณ สาธิตเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ My Power Set มาติดต่อกัน
ใช่
สามปีนะคะ
ใช้ดีใช้ต่อเนื่องนะคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ก็คืออยากให้นะคะคุณสาธิตนะคะ ฝากความมั่นใจให้แก่ เกษตรกรท่านอื่นๆนะในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตยืนยันให้เรานิดนึง
อีกสักทีหนึ่งอ่า มั่นใจได้เลย ยืนยันยืนยัน ยืนยันเลยค่ะ
เป็นไงบ้าง
ผมใช้อ่ะ มัน มัน ผมว่ามันตอบโจทย์ได้ดีนะ
ค่ะ
อืม
มันไม่เป็นโรคเราไม่ต้องมาเสียเวลาเรื่องโรค
อ่า ในเรื่องโรค ค่ะ แล้วก็เรื่องของผลผลิต
เรื่อง ผลผลิต
อืม
มันก็ตามเขาทัน
ได้ อ่าตามทันด้วยแล้วก็ออกมาดกๆเนาะ
อืม ต้นทุน
ครับ
อืม
เป็นที่แบบพอใจมากเลย
แล้วลดต้นทุนได้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นี่แหละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ดี
ตอนนี้นะ
ค่ะ
ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะค่ะ
ค่ะ นี่แหละค่ะก็คือเกษตรกรผู้ใช้จริงนะคะในพื้นที่ตราดนะคะถ้าท่านใดนะคะต้องการที่จะเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนนะคะต้นไม้ไม่มีโรคนะคะต้องเปิดใจใช้กับผลิตภัณฑ์ My Power Set My Power Green ของบริษัท พี เอส เคค่ะ
พี เอสเค
ค่ะสำหรับวันนี้เราทุกคนลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
สำหรับวันนี้ ลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ย